สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนออ่ะเป็นเกี่ยวกับ เช่าพวกไดไอซ์นะครับ อุปกรณ์งานแต่งงาน แสงสี นะครับ จะเป็นไดไอซ์ follow bubble นะครับโปรเจคเตอร์นะครับไฟส่องฉาก ไฟส่องทางเดิน ก็มีไว้ให้บริการนะครับในเขตโคราชและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า นะครับ เรียกใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ปากช่องเขาใหญ่วังน้ำเขียว หรือว่าจะเป็นในโรงแรมในห้างต่างๆนะครับ ในร้านต่างๆ ใช้บริการได้เลยนะครับ ทีมงานมืออาชีพพร้อมให้บริการนะครับ เป็นเอฟเฟกต์งานแต่งงานนะครับ มีครบจบที่เดียวเลยนะครับ อุปกรณ์แสงสีเสียงมีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไดไอซ์ไฟส่องฉากไฟ follow bubble ครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟส่องทางเดินนะครับ เป็นเวทีพิธีสงฆ์อย่างนี้ก็มีให้บริการนะครับ ไฟส่องฉากส่องแกลเลอรี่รูปภาพนะครับ ทำให้งานเลี้ยงของท่าน ดูสมเกียรติสมศักดิ์ศรีมีราคาขึ้นมากมายนะครับ แขกที่มาในงานก็รอมองดูสวยงามนะครับ เห็นแล้วสมเกียรติของท่าน นะครับ ทีมงานของเรา มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ ไฟย้อมห้องย้อมฉากนะครับ เรามีไว้บริการ ท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาว ท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ สนใจเรียกใช้ได้เลยนะครับ